ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Adventure สิบสอง แหล่งรวมความรู้เรื่องรถยนต์รุ่นใหม่ รถยอดนิยม และเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคตสำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกกับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่ได้รับความสนใจอย่างมากในปี สองพันยี่สิบหก กับ BYD Dolphin รถ EV ที่มีดีไซน์ล้ำยุคขับขี่สะดวกประหยัดพลังงานและเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์คนเมืองยุคใหม่อย่างแท้จริง ไปดูกันว่า BYD Dolphin รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้มีความเปลี่ยนแปลงและมีจุดเด่นอะไรบ้างที่น่าสนใจ BYD Dolphin ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงเน้นความเป็นรถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ขับขี่ง่าย คล่องตัวและมีความทันสมัยทั้งในด้านการออกแบบและเทคโนโลยี ตัวรถถูกพัฒนาภายใต้แพลตฟอร์ม e-Platform สามจุดศูนย์ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ BYD ใช้กับรถยนต์ EV ทุกรุ่น โดยมีจุดเด่นในเรื่องการกระจายน้ำหนัก การประหยัดพลังงานและความปลอดภัยที่ยอดเยี่ยม ดีไซน์ภายนอกของ BYD Dolphin สองพันยี่สิบหก มาในแนวทางที่โดดเด่นและแปลกตา ตัวรถมีขนาดกระทัดรัดแต่ดูทันสมัยมากด้วยเส้นสายที่ดูพลิ้วไหวและมีความแอโรไดนามิกสูง ด้านหน้าโดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดรูปทรงเรียวเล็กพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเสริมความสปอร์ตกันชนหน้าออกแบบใหม่ให้ดูดุดันมากขึ้น เส้นสายด้านข้างดูพลิ้วไหวและเสริมความล้ำสมัยด้วยมือจับประตูแบบซ่อนในตัวรถ และล้ออัลลอยดีไซน์พิเศษที่ดูลงตัวกับสีตัวถังที่มีให้เลือกหลายเฉด เช่น Surfing Green Coral Pink Space Gray และ White Sand ขนาดตัวถังของ BYD Dolphin มีความยาวประมาณ สี่จุดหนึ่ง เมตร กว้าง หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด เมตร และสูง หนึ่งจุดห้าเจ็ด เมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ด เมตร ซึ่งส่งผลให้พื้นที่ห้องโดยสารภายในมีความกว้างขวางเกินคาดสำหรับรถขนาดเล็ก เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและการเดินทางระยะกลาง ภายในห้องโดยสารของ BYD Dolphin สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ดูทันสมัยและหรูหราขึ้น มีการตกแต่งด้วยวัสดุแบบ soft touch พร้อมแสง ambient light รอบคันเพิ่มบรรยากาศให้ดูพรีเมียมมากขึ้น เบาะนั่งออกแบบให้รองรับกับสรีระนั่งสบาย โดยเบาะหน้าสามารถปรับไฟฟ้าส่วนเบาะหลังสามารถพับแยกได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระ จุดเด่นที่สำคัญคือหน้าจออินโฟเทนเมนต์ตรงกลางที่มีขนาดใหญ่ถึง สิบสองจุดแปด นิ้ว และสามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงจากลำโพงคุณภาพรอบคัน อีกทั้งยังมีหน้าจอแสดงผลการขับขี่แบบดิจิทัลขนาด ห้า นิ้วที่ให้ข้อมูลได้อย่างครบถ้วนทั้งความเร็ว ระยะทางพลังงานที่ใช้และระบบช่วยเหลือต่างๆ ในด้านสมรรถนะ BYD Dolphin ปี สอง พันยี่สิบหก มีการอัปเกรดทั้งมอเตอร์และแบตเตอรี่ รุ่นมาตรฐานมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ให้กำลังสูงสุดประมาณ เก้าสิบห้า แรงม้า และแรงบิด หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านระบบขับเคลื่อนล้อหน้า อัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาประมาณ สิบจุดห้า วินาที ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ส่วนในรุ่นสูงกว่าจะใช้มอเตอร์ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้าและแรงบิดสูงถึง สองร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร ทำให้อัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงลดลงเหลือเพียง เจ็ด วินาทีเท่านั้นเหมาะกับคนที่ต้องการความแรงและตอบสนองที่ฉับไว แบตเตอรี่ของ BYD Dolphin ใช้เทคโนโลยี Blade แบตเตอรี่ที่มีความปลอดภัยสูงและทนความร้อนได้ดีรุ่นพื้นฐานมีขนาดประมาณ สี่สิบสี่จุดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมงวิ่งได้ไกลประมาณ สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง ส่วนรุ่นท็อปมีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ขึ้นที่ หกสิบจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง ทำระยะทางได้ถึง สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งรอบตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ในด้านการชาร์จ BYD Dolphin รองรับการชาร์จแบบ เอ ซี ด้วยกำลัง เจ็ด กิโลวัตต์ และการชาร์จเร็วแบบ ดี ซี สูงสุดที่ หกสิบ กิโลวัตต์สำหรับรุ่นพื้นฐาน และ แปดสิบ กิโลวัตต์สำหรับรุ่นท็อป โดยสามารถชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาเพียง สามสิบ นาที ระบบความปลอดภัยของ BYD Dolphin ปี สองพันยี่สิบหก จัดเต็มมาทั้งในด้านโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงและเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่แบบ เอ ดี เอ เอส ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตา ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับ ระบบเตือนขณะถอยหลัง ระบบเซ็นเซอร์รอบคันพร้อมถุงลมนิรภัยรอบคันที่จัดมาเต็มไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้านข้างม่านนิรภัยหรือถุงลมเข่าสำหรับผู้ขับ ในแง่ของความสะดวกสบาย BYD Dolphin มีระบบกุญแจ Smart Key พร้อม Push Start และระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกฝั่งพร้อมแผ่นกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า เบรกมือไฟฟ้าพร้อมออโต้โฮ และระบบเชื่อมต่อแอปพลิเคชันมือถือ BYD ที่สามารถตรวจสอบสถานะของรถสั่งล็อกปลดล็อกหรือสั่งเปิดแอร์ล่วงหน้าได้จากระยะไกล ระบบกันสะเทือนใช้แม็กเฟอร์สันสตรัทด้านหน้า และทอร์ชั่นบีมด้านหลังซึ่งเหมาะสมกับรถขนาดเล็กเพื่อความนุ่มนวลในการขับขี่ พร้อมพวงมาลัยไฟฟ้าที่ตอบสนองรวดเร็วแม่นยำ ให้ความรู้สึกควบคุมรถได้ดีแม้ในพื้นที่จำกัดหรือขณะจอด สิ่งที่ทำให้ BYD Dolphin เป็นที่นิยมคือความคุ้มค่าในการเป็นเจ้าของ ไม่ว่าจะเป็นราคาที่เข้าถึงได้ง่าย ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาต่ำไม่มีน้ำมันไม่มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง อีกทั้งยังมีการรับประกันแบตเตอรี่นานถึง แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร สำหรับในตลาดประเทศไทย BYD Dolphin ได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้ใช้ ทั้งในกลุ่มผู้ใช้รถครั้งแรกคนทำงานในเมืองไปจนถึงครอบครัวเล็กๆที่ต้องการรถขนาดกระทัดรัดแต่ใช้งานได้หลากหลาย ด้วยราคาที่เริ่มต้นประมาณไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท จึงทำให้ Dolphin เป็นทางเลือกที่น่าสนใจอย่างมากในยุคเปลี่ยนผ่านไปสู่รถยนต์พลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะมองในด้านดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีหรือระบบความปลอดภัย BYD Dolphin ปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นรถ EV ขนาดเล็กที่ครบเครื่องและตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ได้อย่างลงตัว ทั้งยังมาพร้อมกับความมั่นใจจากแบรนด์ BYD ที่เติบโตอย่างรวดเร็วในระดับโลก หากคุณกำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าราคาไม่แรง ขับดีปลอดภัยมีสไตล์และประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาว BYD Dolphin คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยแม้แต่น้อย หากคุณชอบข้อมูลรถยนต์แบบนี้ฝากกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ และอย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Adventure สิบสอง เพื่อไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า